มะเร็งร้ายกำลังพรากแม่บีบหัวใจเหลือเวลาแค่ 6 เดือน ฝันทลายมีบ้านได้อยู่พร้อมหน้า วันที่ 2 พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านครอบครัวหนึ่งที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์กำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเนื่องจากกำลังเผชิญกับห้วงเวลาที่บีบหัวใจเมื่อมารดาซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอายุ 43 ปีและเป็นเสาหลักของครอบครัวเพียงคนเดียวได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งกระดูกระยะสุดท้ายอาจอยู่ได้ไม่ถึงปีเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตก็นำมารักษาตัวจนหมดทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบากเนื่องจากมีฐานะยากจนและไม่มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวปัจจุบันมีลูกสาวคนโตอายุ 19 ปีที่ต้องลาออกจากงานมาคอยดูแลทางแม่ที่กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และน้องที่ยังเป็นเด็กเล็กอีก2คนผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบที่หมู่บ้านเลขที่ 41 หมู่ที่ 4 บ้านราหุน ตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นบ้านไม้เล็กๆที่ทรุดโทรมผุๆพังๆลักษณะคล้ายกระท่อมและมีเครื่องสูบน้ำของญาติที่ติดตั้งไว้คอยสูบน้ำออกเวลาฝนตกแล้วน้ำจะท่วมบ้านเนื่องจากสร้างอยู่ในที่ลุ่มพบนางสาวประภาวรินทร์พุ่มศิริอายุ 19 ปีกำลังดูแลผู้เป็นแม่คือนางสาวทันชนกธรรมศูนย์อายุ 43 ปีที่กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถลุกนั่งและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้โดยมีน้องสาวอีก2คนคือเด็กหญิงธนการพุ่มศิริหรือน้องเอิญอายุ 10 ปีเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4และเด็กหญิงธัญดาพุ่มศิริหรือน้องเอ๋ยอายุ 7 ปีเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1กำลังช่วยกันบีบนวดให้กับผู้เป็นแม่นางสาวธัญชนกเล่าว่ารู้สึกเสียใจที่ตนไม่สามารถทำสิ่งที่ตั้งความหวังไว้ว่าจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้ลูกทั้ง3คนได้อยู่สบายกว่านี้ตนกำลังทำงานเก็บเงินตั้งความหวังว่าสักวันจะมีเงินสร้างบ้านและได้อยู่กับลูกๆพร้อมหน้าพร้อมตาเพราะที่ผ่านมาตนทำงานอยู่กับรถทัวร์จึงไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับลูกเงินที่พยายามเก็บสะสมไว้ก็เอามาใช้จ่ายหมดในช่วงโรคระบาดโควิดเพราะตกงานไม่มีรายได้ก็รู้สึกทุกข์ใจมากพ่อหมอบอกว่าตนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายความรู้สึกตอนนั้นคือความฝันที่ตั้งความหวังไว้พังหมดไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิตสิ่งที่เสียใจที่สุดในตอนนี้คือไม่สามารถทำในสิ่งที่ตนตั้งความหวังให้กับลูกๆได้ด้านนางสาวประภาวรินทร์เล่าว่าแม่เป็นเสาหลักและทำงานหาเงินเพียงคนเดียวไม่ค่อยมีโอกาสมาอยู่กับลูกๆที่บ้านเนื่องจากทำงานบริการบนรถทัวร์แต่แม่ไม่เคยลืมที่จะต้องแวะมาดูแลลูกที่บ้านและให้เงินไว้ใช้จ่ายส่วนตนต้องดูแลบ้านและดูแลน้องสองคนทุกครั้งที่แม่มาหาที่บ้านแม่จะร่าเริงแจ่มใสบอกลูกให้อดทนเพราะแม่กำลังพยายามเก็บเงินเพื่อที่จะสร้างบ้านใหม่ให้เพราะบ้านที่อยู่อาศัยทุกวันนี้ทรุดโทรมมาก ลูกๆจะได้ไม่ลำบากอย่างทุกวันนี้เพราะเวลาที่ฝนตกน้ำฝนก็จะรั่วจนแทบไม่มีที่หลับที่นอนถ้าวันไหนฝนตกแรงน้ำก็จะท่วมบ้านญาติเห็นแล้วสงสารเอาเครื่องสูบน้ำมาให้ใช้สูบน้ำออกเวลาที่น้ำจะท่วมบ้านแต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำมันมาเติมเครื่องแทนที่จะนำเงินส่วนนี้ไว้ซื้อข้าวสารกินทุกวันนี้รู้สึกเครียดมากอาการแม่มีแต่ทรุดตั้งแต่แม่รู้ตัวว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและจะมีชีวิตอยู่ได้แค่6 เดือนรู้สึกเสียใจเมื่อเห็นแม่เจ็บปวดทรมานแต่ก็ช่วยอะไรแม่ไม่ได้ตนกับน้องๆก็ทำได้เพียงแค่ช่วยกันบีบนวดให้แม่หวังว่าจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดให้แม่อยากให้ปาฏิหาริย์มีจริงให้แม่หายป่วยกลับมานั่งได้เดินได้อยากมีเงินสร้างบ้านหลังใหม่ให้แม่ได้อยู่ก่อนที่แม่จะจากไปและได้ทำตามความฝันของแม่ที่อยากจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้ลูกๆได้อยู่อย่างสบายกว่านี้สำหรับผู้ใจบุญที่ต้องการช่วยเหลือสามารถติดต่อบริจาคได้ที่นางสาวประภาวรินทร์พุ่มสิริโทรศัพท์ 0928575003 หรือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาบึงสามพันเลขที่บัญชี 4510764456 ชื่อบัญชีนางนำพึ่งศรีรอดและนางสาวประภาวรินทร์พุ่มสิริและนางสาครธรรมศูนย์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ